สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับเกม Marvel Future Fight นะครับ อ่า เสียงอาจจะแบบ ขึ้นจมูกนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าไม่สบาย อาจจะมีอาการแบบฟึดฟัดแบบ ซืดๆนิดนึงนะ ซืดๆนี่ไม่ได้ดมอะไรนะโอ้ย ก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ฝนตก อะไรพวกนี้ก็อย่าไปตากฝนบ่อยนะ อ่า วันเนี้ยคอนเทนต์ที่จะทำกับเกมเนี่ยก็คือ สิบสอง ตัวละครที่น่าปั้นนะครับ อ่า ในนี้จะไม่มีพวก Epic Quest นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบ อันดับเนี่ยจะมีตัวอะไรกันบ้างครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบสอง กันก่อนครับ Miss Marvel นะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เล่นง่ายนะครับ สามารถเล่น One Time ได้นะครับ ก็คือ ลองมาแล้วนะ ถึงได้กล้าพูดนะ อ่า แต่ พอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีโหมดให้น่าลงเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันแรงไหมในช่วงเริ่มต้นก็แรงครับ ตัวมันผมก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดถึงหรอกครับ ก็คือ มันก็เก่งเก่งแค่ลงบอสอะครับ มีหน้าที่แค่นั้นเลยครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิบสอง ตัวละครเนี่ย ผม ไม่ได้จัดอันดับตามความแรงนะครับผม ผมจัดอันดับตามที่โหมดมันมีให้ใช้เยอะนะครับ อาจบางทีอาจจะไม่ได้เป็น meta ในโหมดนั้น แต่สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นน่ะ ก็ถือว่าเป็น option รองได้นะครับผม เพื่อที่จะไปปั้นตัวหลัก ตัว meta ใน สำหรับโหมดนั้นๆครับ ก็คืออย่างเช่นพวกโหมด เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล อะไรพวกนี้นะครับผม อ่ะ ไปดูอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ Star-Lord ครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แรงนะครับ เล่นง่ายเหมือนกันครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ลง เอ บี แอล แทน Gladiator ได้นะครับผม แต่คะแนนมันก็จะไม่ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแย่เลยครับ แต่ถามว่าพอลงได้ไหมสำหรับ ช่วงเล่นแรกๆที่แบบจะสามารถหาของเพื่อที่จะไปฟาร์มไปอัพอะไรพวกเนี้ยครับ ก็คือสามารถเล่นได้ครับ ตีบอสก็แรง เล่น one time ได้ นะครับผม แต่ก็ไม่ต่างกับอันดับที่ สิบสอง เท่าไหร่ครับ Miss Marvel แต่ก็ นั่นแหละครับ ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับผม อันดับที่ สิบ ครับ Iron Man ครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แรงนะครับผมสำหรับการลงบอส อะไรพวกนี้นะครับ ถามว่า เอ บี เอ็กซ์ วันฟ้าชาย สามารถลงได้ไหม ก็ ก็เล่นได้ครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ อ่า ก็ประมาณคล้ายๆ Star-Lord เลย อาจจะไม่ได้ meta แต่ก็พอยังพอเล่นได้นะครับ ยังเล่นง่าย one time เล่นได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันดับที่เก้ากันครับผม อันดับที่เก้าก็คือ Venom นะครับ Venom นี่ตัวละคร top top ของ meta การลงบอสเลยนะ ตอนนี้ บางทีถ้าใครไม่มี Gladiator แบบนี้ครับ สามารถใช้ Venom ได้นะครับผม คะแนนก็อาจจะ drop อาจจะสู้ Gladiator ไม่ได้ แต่ก็ถือว่าทำคะแนนได้ดีในอันดับหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวเนี้ยครับ ไม่สามารถเล่น one time ได้นะ แต่ผู้เล่นเริ่มใหม่สามารถหาเกียร์ฟรีที่เป็น ที่เขาเรียกว่ามินิม่วงครับ อ่า มันจะประมาณ option จะประมาณนี้ครับ สักครู่นะครับผม พอมีไหมเนาะ ไอ ดีคุณเนาะ อ่ะ option มันจะเขียนว่าปริมาณความเสียหายทั่วไปเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ออัตรา critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคือ option ของเกียร์ม่วงนะครับ แต่มันอยู่ในพวกเกียร์ฟรี เราจะเรียกว่ามินิม่วงนะครับ คือ damage มัน มันจะ drop มากจากเกียร์ม่วงนะครับ เนื่องจากว่า มันไม่มีเพิกเฉยอัตราลดปริมาณความเสียหายนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้รวมอัตราหลบหลีกเข้าไปด้วยนะครับ อ่า อย่างเกียร์ม่วงเนี่ย มันจะมีปริมาณความเสียหายทั่วไปเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้า ต่ออัตรา critical กับอัตราหลบหลีกนะครับ มันจะคิดรวมกันนะครับ ถ้าสอง option นี้ตันเราจะได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แต่ของเกียร์ม่วงเนี่ย เอ้ย มินิม่วงเนี่ย มันมีแค่ อ่ะ ถ้าเราอัพเป็น หก ดาวของพวกเกียร์ฟรีนะครับ มันจะเป็น ศูนย์จุดเก้า ต่อ อย่างของเนี่ยครับ อัตราหลบหลีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัตราหลบหลีกเราตัน เจ็ดสิบห้า เราก็จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่เกียร์ม่วงมันจะได้ของอัตราคีไปด้วยครับ ก็คือ damage มันจะ drop นั่นแหละ แต่มันพอใช้ได้นะครับผม สำหรับการเล่นเริ่มต้นนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวละครต่อไปกันครับผม Human Torch อันดับที่แปดนะครับ Human Torch นะ ก็เป็นตัวที่ลงบอสก็แรงพอๆกับ Venom เลยครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนี่ดีมากเลยนะครับผม เล่นได้ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆ Venom ครับ ก็คือเล่น one time ไม่ได้นะ แล้วก็ใส่มินิม่วงไป แต่หาหาพวกแบบ เกียร์ที่มันเพิ่มความเสียหายไฟนะครับผม อ่ะ ผมยกตัวอย่างเกียร์นี้แล้วกัน อันเนี้ยความเสียหายความเย็น เราก็แค่หาความเสียหายที่มันเป็นธาตุไฟนะครับ พร้อม option ของมินิม่วงนะครับผม อ่ะ ก็จะทำให้การลงบอสเราแรงขึ้นเล่นง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปอันดับที่เจ็ดนะครับ ทอนะครับ จริงๆ ทอไม่ควรจะมาอยู่อันดับนี้นะ แต่มันสามารถเอาไว้ใช้ฟาร์มได้ยาวๆเลยครับผมสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มพวก Dispatch อยากจะฟาร์มพวกช่องว่างมิติอะไรพวกเนี้ยครับ บางทีความแรงในการตีบอสอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกอันดับล่างๆที่ผ่านมานะครับผม แต่พวกของการฟาร์ม การเคลียร์มอนอะไรพวกเนี้ยครับ การปล่อยบอทอะไรพวกเนี้ย ทอสามารถทำได้ดีมากครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถลง เอ บี แอล แทน Gladiator นะครับ มันไม่ มันไม่ได้เก่งเท่า Gladiator นะ มันกากกว่ามากๆเลยแหละ แต่แค่แบบว่าพอใช้ได้นะครับ พอเล่นคะแนนให้เราได้ของในแต่ละวันนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่สามารถเล่น one time ได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะหาเกียร์มินิม่วงที่เป็น option เพิ่มความเสียหายไฟฟ้านะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม อีกอย่างหนึ่งถ้าใครแบบว่าไม่มี อ่า มันชื่อตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ ทุกคนนะ ถ้าใครไม่มีโลกนะครับผม อยู่เทศกาลด้วยนะ เราสามารถใช้ทอแทนการฟาร์มอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งของการปล่อยบอทการฟาร์มอะไรพวกเนี้ยครับ สตอมนี่ เอ้ย ไม่ใช่สตอม โลกนี่คือโนหนึ่งเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปกันครับ อันดับหกเกวนพูนะครับผม อ่า เกวนพูเนี่ย มันจะเล่น one time ได้อยู่นะครับผม แต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะว่า hit skill ของ tier ไม่ใช่ tier สี่ hit ของ skill สี่ครับ มันจะลั่นได้ง่ายมากๆเลยครับผม เราต้องมีความเร็วนิ้วที่เร็วมากๆเลยครับ ในการกดสี่ครับผม อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเกวนพูก็คือสามารถลง เอ บี เอ็กซ์ ได้หนึ่งวันครับ ก็คือวันไวไลท์เขียว ตอนนี้ไวไลท์เขียวที่แบบว่าดีๆก็คือไอ้บูไซใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยลองมาชั่งน้ำหนักของผู้เล่นใหม่กันครับผม บูไซเป็น meta สำหรับวันไวไลท์เขียวนะครับ ทำคะแนนได้ดีกว่าเกวนพูมากๆ อาจจะประมาณ หนึ่ง เอ็ม หรือไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม ประมาณเนี้ยครับผม จากที่ลองมานะ แต่ในเรื่องการลงบอสนะครับ เกวนพูกินขาดเลยครับผมสำหรับเรื่องการลงบอสนะ บูไซนี่เบามากๆ หน้าที่ของบูไซมันมีแค่อย่างเดียวก็คือลง เอ บี เอ็กซ์ หนึ่งวันนะครับผม แต่เกวนพูเนี่ยสามารถลง เอ บี เอ็กซ์ ได้ คะแนนมันไม่ไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ แล้วก็ สามารถตีบอส แรงกว่ามากๆ แถมหน้าปั้นด้วย แล้วก็ มันมีเจาะมาให้นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ใช่ห้า สี่ เออ ขอโทษครับ พูดผิด จำผิดนะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเจาะเนี่ย ผู้เล่นใหม่เนี่ย หายากมากๆเลยนะครับผม ออปชั่นเจาะเนี่ย ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าปั้นมากๆเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดู อันดับต่อไปกันดีกว่าครับ อันดับที่ห้า Ghost Rider ครับ ตัวนี้ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครทันฮาโลวีนนะครับ สามารถซื้อยู ของตัวนี้ได้เลยนะครับ ที่มันขี่มอไซค์เนี่ย ที่ผม เลือกที่จะซื้อยูนี้มากกว่ายูนี้ เพราะว่า หนึ่งครับ มันเล่นง่าย สอง มันตีบอสได้ดีกว่าตัวนี้ครับ แต่ ยูนิฟอร์มนี้ ลงพวก พี วี พี เนี่ย ได้ดีอยู่ครับ อ่ะ เป็นตัวอีก อีกหนึ่งตัวละครที่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่ง Ghost Rider ยูนี้มันก็พอลงบอสได้ครับ แต่ อาจจะไม่ได้ดีเท่ายูของเทศกาลนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ทันเทศกาลนะครับ สามารถซื้อยูนี้ได้เลยนะ อ่า แถมเรายังได้ใช้สกัด ของวีคเผาอะไรพวกนี้ได้ด้วย ได้ด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ เอ้ย ผมลืมอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เล่น one time ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ option mini ม่วงเท่านั้นนะ ทุกคน ไปดูอันดับสี่กันครับ Miles Morales ครับ ถ้าใคร ปั้น ตัวนี้ทัน ช่วงฮาโลวีนครับ ผมให้มันอยู่อันดับสี่เลยนะ แต่ถ้าใคร ไม่ทันแล้วจะซื้อยูนี้ผมจะให้ประมาณอันดับหกครับ จะให้ ลอง Ghost Rider เลยนะ คือยูนี้มันก็ดีครับ มันเล่น one time ได้ เล่นได้แน่นอน แต่ ช่วงเรากด skill อะครับ combo มันจะกด สาม ห้า สี่ อ่ะ แต่ทีเนี้ย skill สามอะ มันจะลั่นฮิตโคตรไว ซึ่งถ้าเราจะไม่ให้มันลั่นฮิต เราต้องกดตัดไปห้าเลยครับ อ่ะ แบบ สาม ห้า แบบเนี้ย กดให้มันเร็วๆ แต่ยูนี้ครับ มันคือยูเทศกาลนะ skill สามของมันอะคือ การกด skill อะมันเหมือนเดิมเลยสามห้าสี่เหมือนกัน แต่ skill สามอะมันจะ delay hit มันจะไม่ออก เราสามารถกดสาม delay เพื่อที่จะกดห้าสี่ให้มันออกปุ๊บ แล้วก็ one time ได้ครับผม อีกอย่างหนึ่งมันเป็น Meta Striker ด้วยนะ เอาไปใช้เพิ่มคะแนน สำหรับโหมด เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล นะครับผม การลงบอสก็ดีมากๆเลยครับผม ดีมากเลยนะ แรงใช้ได้ แต่ ไม่ต่างเท่ายูนี้เท่าไหร่ครับ ถามว่าแรงไหมมันก็แรง อ่า แรงกว่า อ่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอันดับสี่ ต่อไปอันดับสามครับ กาโมล่าครับ ข้อดีของกาโมล่าเลยนะครับ คือ หนึ่ง สามารถเล่น one time ได้ สอง ลงบอสดีมากๆครับ สาม สามารถลงพวก เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล ได้แทนลูน่านะครับสำหรับคนที่ไม่มีลูน่านะ ตอนเนี้ย meta ของสายเขียวอ่ะคืออันดับหนึ่งเลยคือลูน่า แต่ถ้าถามอันดับสอง ระหว่าง อ่า สไปเดอร์เกวนกับกาโมล่าเนี่ย ผมให้กาโมล่ามากกว่าครับ หนึ่งคือมันเล่นง่ายกว่าแถมมันแรงกว่าด้วยครับ แรงกว่าแบบมากๆ แบบเห็นผลได้ชัดเลยครับ เล่นง่ายกว่า เอาตัวรอดได้ดีกว่านะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันดับสองกันครับ อันดับสองคือ Kingpin นะ Kingpin เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ถือว่าลงบอสแรงเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือสามารถเล่น one time ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ลง เอ บี เอ็กซ์ กับ เอ บี แอล ได้นะครับสำหรับ วันของวายร้ายแดงนะครับผม คือตอนเนี้ยวายร้ายแดง meta ของมันคือฮัก แต่ ฮักเนี่ย มันจะมี ต้องมีหลาย option มากๆถึงจะดี หนึ่ง หนึ่งเลยคือ เอช พี ในการ์ดของเราอะต้องสูงมากๆ สองคือ ต้องมียูนิฟอร์มของ Abomination ด้วยครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมียูนิฟอร์มอีกอย่างหนึ่งคือไม่สามารถหาตัวได้ด้วยครับ เพราะว่าตัวมันหายากมากๆเลยนะ ผมก็เลยให้ Kingpin อยู่อันดับสองนะครับ ตาม อ่า เขาเรียกว่า การเข้าถึงได้ง่าย สองก็คือ มีหน้าที่หลายอย่างในเกมนะครับผม ต่อไปดูอันดับหนึ่งกันนะครับ สตอมนะครับ ผมดีใจมากๆเลยนะ ที่มันแบบว่า เป็นยูนิฟอร์มที่ ไม่ใช่อยู่เทศกาล อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครมันฟรีสามารถหาได้ครับ มันเป็นตัวละครที่แรงมากๆ แถมตอนนี้ก็ยังเป็น meta สำหรับ อ่า วันฟ้าของ เอ บี แอล นะครับผม แล้วก็วันหญิงของ เอ บี แอล นะครับ ก็คือแรงมากๆเลย ไม่มีอะไรแบบดีเท่าสตอมละตอนเนี้ย คะแนนมันแบบเวอร์มาก แถมยังตีบอสแรงด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันเล่น one time ไม่ได้ครับ แต่เราสามารถหาความเสียหายไฟฟ้ากับ option ของเกียร์ม่วงได้ครับ ก็คือมินิม่วงนั่นแหละ เราใส่เข้าไปให้มันได้ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ สิบสอง ตัวละครที่น่าปั้นครับ อ่า ถ้าใครชอบ หรือถ้าใครมีตัวละครอะไรที่แบบว่า เอ้ย ตัวนี้มันก็แรงเหมือนกัน ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม โอ้ย เสียงไม่ไหวละ ถึงผมไม่สบายแต่ผมก็อยากทำคลิปนะ เพื่อทุกคน ผมรักทุกคนมากเลย ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย